สวัสดีกับท่านผู้ชมที่เคารพรักคิดถึงทุกๆท่านครับพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางช่องระนองแชนเนลจานส้ม IPM ช่องสองร้อยยี่สิบหกครับวันนี้ผมสรายุทธสุทธิวงศ์
ค่ะดิฉันวรรณาสุวัฒนะเมธากุลค่ะ
รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตีแปดหัวเช้าถึงตีเก้าสองทุ่มถึงสามทุ่มครับ
ออกอากาศซ้ำนะคะช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามแล้วก็ตีสองถึงตีสามค่ะ
แล้วก็สรุปข่าววันอาทิตย์นะครับทุกวันอาทิตย์ประจำสัปดาห์เป็นการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ซึ่งเราก็มาสรุปข่าวกันในเวลาเดียวกันนะครับแต่ว่าสถานที่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงจังหวะตามความเหมาะสมนะครับแล้วแต่ว่าสภาพอากาศจะเป็นใจกับเราสักแค่ไหนไฟจะดับหรือไม่ดับนะครับถ้าไฟดับเราก็มุงเมงมุงเมงกันอยู่แถวๆนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ อืม อยู่แถวนี้
อ่าถ้าไฟดับฝนตกควารองทองเสียนะครับเราก็อยู่แถวๆนี้แต่ถ้าหากว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราก็พาท่านผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศของจังหวัดระนองบ้านเรากันนะครับบางครั้งบางคราวภาพที่เรามาให้ชมบางคนว่าเอ้ามีด้วยเหรือระนอง
ค่ะ อืม
นะครับเพื่อเป็นการโปรโมทจังหวัดระนองเราเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบว่าระนองเราก็มีสิ่งดีๆเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับมาถึงเรื่องราวข่าวข่าวแรกครับจังหวัดระนองก็จัดโครงการอบรมปลูกฝังจิตสำนึกในการรำสร้างความรักความสามัคคีเสริมสร้างความปรองดองความสมานฉันท์ให้กับผู้นำท้องถิ่นนักเรียนนักศึกษาและก็เยาวชน
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่เรายังคงต้องสร้างความสมัครสมานสามัคคีเสริมสร้างสมานฉันท์เสริมสร้างความปรองดอง
ค่ะ
คำนี้ในระยะสองปีที่ผ่านมาได้ยินจนชินหูชินตา
อืม
แต่ว่ามันยังไม่มีอะไรเกิดมาเป็นรูปมาทำอย่างแท้จริงนะครับแม้แต่รัฐบาลเองที่ว่าสร้างความสมานฉันท์สร้างความปรองดองเน้นรบกันอีตายนะครับและไม่พี่น้องประชาชนรักสามัคคีซึ่งจริงๆแล้วความรักความสมัครสมานสามัคคีมีอยู่ในหัวใจของพี่น้อง
ค่ะ ชาวไทยทุกคนชาวระนองชาวไทยด้วยค่ะ
ชาวระนองอย่างแน่นอนแล้วก็ชาวไทยทุกคน นะครับนอกจากว่านักการเมืองบ้าๆบอๆอะไรที่มันไปสร้างให้เขาแตกแยกเรียกเป็นควายสร้างควายสายควายคว้าสร้างสีนั่นสีนี่ชูนูมัวตัวไปหมดซึ่งจริงๆแหละพี่น้องไม่ว่าจะเกิดผังในผังในคนไทยด้วยกันก็มีความรักมีความสมัครสมานสามัคคีมานานแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สำนักงานจังหวัดระนองครับก็จัดโครงการปลูกฝังจิตสำนึกรักสามัคคีเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติลำบากกับประเทศไทยเราปัจจุบันนี้ต้องเสริมสร้างความสมานฉันท์สร้างความปรองดอง เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจให้กับหัวหน้าส่วนราชการเยาวชนและก็ประชาชนในจังหวัดโดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุขุมนวลสกุลมาเป็นวิทยากรโดยมีผู้เข้าร่วมการประชุมรวมหนึ่งร้อยคน โดยเมื่อเช้าของวันที่ยี่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมากับที่ห้องเรื่องราชรังสรรค์โรงแรมตรีนิดีสำนักงานจังหวัดระนองก็ได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการปลูกฝังจิตสำนึกรักสามัคคีเสริมสร้างความปรองดองรวมทั้งการฟื้นฟูประชาธิปไตยโดยมีว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมและก็ยังได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุขุมนวลสกุลนักวิชาการและก็นักพูดชื่อดังระดับประเทศมาเป็นวิทยากรในการบรรยายครั้งนี้ครับ โครงการปลูกฝังจิตสำนึกรักสามัคคีเสริมสร้างความปรองดองมีวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการก็เพื่อเป็นการขับเคลื่อนแผนงานส่งเสริมการปกครองอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขการธำรงไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติระดับพื้นที่ด้วยการปลูกฝังและก็เสริมสร้างแนวคิดให้แก่ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่เยาวชนนักเรียนนักศึกษาและก็ชุมชนโดยในครั้งนี้ครับมีผู้เข้าร่วมโครงการหนึ่งร้อยคนซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสามพฤษภาคม ว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศกับผู้ว่าราชการจังหวัดระนองก็เผยว่านับว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทางสำนักงานจังหวัดระนองจัดโครงการปลูกฝังจิตสำนึกรักสามัคคีเสริมสร้างความปรองดองในครั้งนี้ขึ้นมา ซึ่งทางจังหวัดระนองก็ยังได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุขุมนวลสกุลนักวิชาการและก็นักพูดชื่อดังระดับประเทศเดินทางมาเป็นวิทยากรบรรยายในวันนี้ด้วยเพื่อให้หัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นเยาวชนนักเรียนนักศึกษาได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความสามัคคีและความปรองดองในตาปัจจุบันขาดขาดเรื่องความสามัคคีขาดเรื่องความปรองดองคือจะเอาเรื่องนี้มาให้อบรมให้ความรู้กันซึ่งคนก็ทราบดีว่าเรื่องของชาติบ้านเมืองของเรามีมาตั้งแต่อดีตการประเทศเราเป็นประเทศเดียวในโลกที่มีศาสนาต่างๆอยู่รวมกันโดยไม่มีปัญหาเรื่องศาสนาและก็อยู่รวมกันอย่างสันติสุขสามจังหวัดชายแดนภาคใต้สันติสุขพูดแล้วบึ้มบึ้มบึ้มทุกวันนะครับ ต่างจังหวัดระนองจึงเห็นความสำคัญของความรักความสามัคคีภายในจังหวัดระนองซึ่งจังหวัดระนองก็มีอยู่หลากหลายศาสนาเช่นกันไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามที่อยู่รวมกันอย่างมีความสุขและก็มีหลากหลายเชื้อชาติทางนี้ทางจังหวัดระนองจึงน้อมนำกระแสพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานแก่ปวงชนชาวไทยในเรื่องของความพอเพียงนำมาใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมอีกด้วยนะครับก็ค่อยน้อมนำคำสอนของพ่อหลวงของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าอย่าเอามาเป็นเพียงแค่สิ่งสวยหรูนะครับบางครั้งบางคราวคำขวัญต่างๆมันเป็นสิ่งที่ถ้าปฏิบัติตามได้เลยมัน
ค่ะ ค่ะ อืม ดีแน่นอน
มันดี นะครับเหมือนกับบางที่รถนักการเมืองรถ ข้าราชการเห็นติดกันลังดำรงไว้ซึ่งคุณธรรมนิติธรรมแต่ไม่ครับ
ค่ะ
ไม่รู้อะไร นะครับระนองเมืองน่าอยู่เขียนไว้สวยเลยกระจกตัวย่อยเดี๋ยวเท้าระนองเมืองน่าอยู่แต่ว่าไม่ทำได้เลยนะครับก็ระนองมันก็มาน่าอยู่ไหมเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักความสมัครสมานสามัคคีมันปลูกฝังอยู่ในหัวใจของพี่น้องคนไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยเมื่อก่อนสมัยก่อนคนไทยเรามีความเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับมีการมีเหมือนกับบ้านใกล้เดือดเครียงทำแกงนั้นแกงนี้แบ่งปันให้กัน
เออ แบ่งปันไปก่อนนะคะ
มีความรักในครอบครัวนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้สภาพแบบนั้นไม่มีอีกแล้วเพราะอะไร
ไม่มีเลย เพราะว่า
นะครับเพราะว่าสังคมเรามีความเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจก็เปลี่ยนแปลงข้าวยากหมากแพงนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือเรื่องของ การเมือง
อืมค่ะ
นะครับการเมืองไปสร้างความแตกแยกสร้างความวิบัติให้กับชุมชนบางครั้งบางคราวผีก็นองยิงกันตายฆ่ากันตายเพราะเรื่องการเมืองความเห็นแก่ตัวมาขึ้นเรื่อยๆมาขึ้นความคิดตั้งมีมาขึ้น
ความเห็นแก่ตัวมาขึ้นด้วยนะคะ ค่ะ มาขึ้น
นะครับเพราะฉะนั้น
แต่ว่าตั้งเลยพูดถึงอยู่รวมกันได้ถ้าเรามีจิตใจเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันนะคะ
อยู่รวมกันได้ ใช่ ครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็อย่างที่บอกไปนั้นอะไรๆมันสร้างมันเรื่องบางครั้งบางคราวเป็นวัตถุนิยมเสียมากใช่น้องเอ้ย
เป็นวัตถุนิยมเยอะไปไหมอืมใช่ค่ะ
วัตถุนิยมมันทำให้ขาของคนเปลี่ยนแปลงกันไป
ใช่ค่ะ
ความรักความสมัครสมานสามัคคีมันก็เลยลดน้อยลงไปกันเราต้องมีการฝึกอบรมปลูกฝังจิตสำนึกในเรื่องของความรักความสมัครสมานสามัคคีเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์นะครับก็เป็นเรื่องที่แปลกอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ก็ต้องหลักชาติหลักศาสนาหลักพระมหากษัตริย์นะคะเพราะว่า
ถูกต้อง สิ่งที่สำคัญที่สุดสถาบันหลักของเรา
ถูกต้อง
ต้องดูแลเอาไว้นะครับชาติศาสนา
ค่ะ พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์เป็นสิ่งที่พวกเราชาวไทยทุกๆคนต้องยึดเหนี่ยวแล้วก็ต้องดูแลรักษากันเอาไว้ใครที่คิดทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คอยมันชิบหาย
อืม
ง่ายๆปนี้เลยนะครับแชร์ทุกวันนี้นะครับใครคิดคิดร้ายคิดไม่ดีต่อบ้านต่อเมืองก็มันชิบหาย
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับมาถึงเรื่องของการออกกำลังกายการดูแลสุขภาพชมรมแอโรบิกเทศบาลเมืองระนอง Up and Down แถบอยากง่ายเลย Up and Down
เอาเอ็น
นะครับเเขาชวนออกกำลังกายในเวลาว่าง
ออกกำลังกายค่ะ
ด้วยการเต้นแอโรบิกเพื่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง
ให้แข็งแรง
ให้แข็งแรงแข็ง
ให้แข็งแรง
ให้แข็งแรงดีนะครับไม่ใช่แข็งแรงอย่างเดียวแล้วแรงไม่มีดีก็มันหมดไปที่นอนนวล
นะ ไม่แข็งแรงก็ firm อ่าร่างกายก็จะ firm ด้วยนะคะ
อ่า confirm นะครับช่วยดูแลสุขภาพกันด้วยการเต้นแอโรบิก
ให้แข็งแรง อืมก็เป็นการจัดกิจกรรมดีๆนะคะของทางชมรมแอโรบิกเทศบาลเมืองบางรินนะคะก็เชิญชวนพี่น้องชาวระนองในเขตเทศบาลเมืองบางรินแล้วก็เขตเทศบาลเมืองระนองมารวมกันเต้นแอโรบิกเพื่อส่งเสริมสุขภาพใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงเย็นนะคะแล้วก็มีการเต้นกันตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มตรง
ครับ ครับ พี่แดงสิริพันธ์เราไปเต้นอยู่ประจำครับ
อืมพี่แดงใช่ไหมคะ
อืมครับพี่แดงเรานี่ไม่ต้องหุ่นดี
หุ่นดีดีเห็นนะบอกแล้ว
อายุห้าสิบห้าสิบเลืออะไรแต่ว่าหุ่นอย่างดีเมื่อกี้อายุยี่สิบแปด
อ๋อพนันเลยใช่ไหม
เพราะออกกำลังกายอยู่ประจำแล้วก็จิตใจร่าเริงแจ่มใส
ใช่นะคะ
อ่า
ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะเวลา สิบแปดนาฬิกาที่อาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองบางรินกลุ่มชมรมแอโรบิกเทศบาลเมืองบางรินก็รวมตัวกับชาวระนองที่รักสุขภาพออกกำลังกายโดยการเต้นแอโรบิกหลังจากทำงานเสร็จสิ้นแล้วในแต่ละวันซึ่งทางชมรมแอโรบิกเทศบาลเมืองบางรินก็ นัดทำกิจกรรมกันในช่วงหกโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปค่ะ
ครับ
การออกกำลังกายแบบแอโรบิกก็ถือเป็นการออกกำลังกายที่ใช้ระยะเวลานานพอสมควรที่ทำให้ร่างกายเนี่ยต้องใช้ออกซิเจนเพื่อสร้างพลังงานทำให้หัวใจแล้วก็ปอดถูกกระตุ้นเป็นเวลานานพอที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เป็นประโยชน์เกิดขึ้นในร่างกายการออกกำลังกายแอโรบิกก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีมีองค์ประกอบสี่อย่างใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่
ครับ อืม ครับ ครับ กล้ามเนื้อมัดใหญ่
นะคะอย่างเช่นแขนขา
อืม
ต้องทำติดต่อกัน
บุ๊บบุ๊บบับบับ
อืมถึงมีจังหวะเขามีเพลงด้วยอ่าก็สนุกสนานกันไป
แต่ว่ามีเพลงเพลงก็ต้องมันมัน คันหูไม่รู้เป็นอะไร
ร็อกอก
อะไรแบบนี้ มาอะ รอกอกโอ้ไม่รอกอกนี่เพลงไม่ได้รอกอกอ๋อ
<laughs> ร็อกอกแหละตอนนี้ก็ไปขันหูแล้วเปลี่ยนไปแล้วนะคะ นางพวงเพ็ญปูแตนครูแม่แบบแอโรบิกได้บอกว่าในฐานะที่เป็นประธานชมรมแอโรบิกก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสได้สอนให้คนในชุมชนในเรื่องของการออกกำลังกายการฝึกการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ซึ่งก็มีสมาชิกของชมรมอย่างมากมายโดยกิจกรรมก็จะมีขึ้นในทุกเย็นหลังหกโมงเย็นแล้วก็ข้อเชิญชวนผู้ที่สนใจไม่ว่าจะอยู่ในเขตในของเทศบาลเมืองบางรินหรือว่าเทศบาลอื่นๆก็สามารถจะไปร่วม
ครับ ครับ อืม น้องชุมชนก็สามารถมารวมได้
คืออยู่ที่ไหนก็มาเต้นได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะขอสวัสดีนะคะ ผู้ชมณขณะนี้ คือสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ออกกำลังกายแอโรบิกของเทศบาลบางริ้น ดิฉันนางพวงเพ็ญปูแตนนะคะเป็นประธานณสถานที่แห่งนี้เป็นประธานชมรมแอโรบิกและเป็นครูสอนเต้นพร้อมกันนี้ขอแนะนำน้องอัมพวันคือน้องปูนะคะเป็นรองประธานและครูสอนเต้นนะคะแล้วก็ฝ่ายนี้ก็คือพี่ออสนะคะคุณวีระเป็นอาจารย์ลีลาศของเรานะคะการออกกำลังกายที่นี้จะออกกันทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ ออกตั้งแต่หกโมงเย็นนะคะถึงหนึ่งทุ่มเป็นประจำทุกวันเพื่อให้ร่างกายของพวกเราทุกคนได้แข็งแรงนะคะแล้วก็ผู้คนก็จะมารวมตัวกันที่นี่ก็จัดว่าสะดวกในทุกๆอย่างนะคะแล้วก็ ขอขอบคุณนะคะทาง ทีวี Channel ที่ได้เข้ามาสนับสนุนนะคะได้ร่วมมือช่วยเหลือตรงจุดนี้เพื่อให้เป็นสื่อให้ชาวระนองได้รู้กันว่าณโรงคุ้มแห่งนี้เรามีการออกกำลังกายกันอยู่สม่ำเสมอนะคะขอขอบคุณมากค่ะพร้อมกันนี้ก็ขอกราบขอบคุณเจ้าของพื้นที่นะคะที่เทศบาลบางริ้นแห่งนี้ทางผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะขอขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยขอบคุณ
ทางด้านนางวรพันธ์การานุซ่อนตัวแทนของชมรมได้บอกว่าในการออกกำลังกายเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็รู้สึกว่ามาร่วมกิจกรรมมีความสนุกสนานได้รู้จักเพื่อนๆต่างวัยซึ่งสมาชิกของชมรมก็จะมีอายุระหว่าง สี่สิบ ปีขึ้นไปทั้งหญิงแล้วก็ชายก็อยากจะฟ้าไปถึงเรื่องของเอ่อสถานที่ในการเต้นแอโรบิกอยากจะให้ปรับปรุงกันสักนิดเพื่อสุขภาพของผู้เต้นแล้วก็ข้อเชิญชวนชาวระนองมาร่วมกิจกรรมด้วยกันตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มตรง
อืม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวรพันธ์กาลานุสนตัวแทนสมาชิกแอโรบิกเทศบาลบางริ้น นะคะก็ รู้สึกนะคะมาเต้นแอโรบิกตรงนี้สนุกสนานค่ะหนึ่งเพลงมันค่ะ แล้วก็สมาชิก ร่วมแจมสนุกสนานแล้วก็แม่แบบมีอารมณ์ร่วมกับเรา แล้วก็ เพื่อนๆต่างวัยก็ดีเป็นกันเองผู้สูงอายุก็น่ารัก ก็แค่นี้ค่ะ
ทราบว่าการออกกำลังกายครั้งนี้ได้อะไรได้อะไรบ้างครับ
โอ้ได้เยอะเลยค่ะหนึ่งความอ้วนลดลงค่ะ ข้อสองสุขภาพจิตดีค่ะสดชื่นทุกวันค่ะ
การออกกำลัง กาย
Fit and firm ค่ะ
นี้อยากจะให้ปรับปรุงอะไรบ้าง
ก็พื้นมันนี้สักหน่อยนะคะอยากให้ปรับเปลี่ยนพื้นให้สักหน่อยหนึ่งได้เต้นได้สะดวกขึ้นเพราะพื้นมันมีส่วนสำคัญในการเต้นแอโรบิกนะคะเพราะเราใช้ข้อเท้าไงอ่าค่ะหัวเข่าอะไรเงี้ยค่ะ
ก็มีผู้ชม มีผู้ชมทางบ้านรับชมอยู่จะมีอะไรฝากกับผู้ที่อยากมาเต้นไหม
อ๋อ
เชิญชวน
อ๋อ
กิจกรรมอะไรบ้าง
ไม่มีค่ะตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะคะขอเชิญชวน ท่านที่รักสุขภาพทุกท่านมาร่วมกิจกรรมกับเราตรงนี้นะคะได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
ขอฝากพื้นด้วยขอฝากพื้น
ค่ะ อ่าเชิญค่ะอ่าเดี๋ยวเป็นเป็นต่อเป็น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 มั่ง
ค่ะดิฉัน จันเพ็ญตันสกุลนะคะก็ ตำแหน่งบุคลากรนะคะปกติก็ทำงานอยู่ที่เทศบาลตำบลปากน้ำท่าเรือนะคะพอมาที่นี่แล้วรู้สึกว่าประทับใจนะคะแล้วพี่ๆก็พี่พี่แม่แบบก็เป็นคนที่อารมณ์ดีและมีอารมณ์ร่วมอย่างที่พี่พี่พี่แอลนะคะพี่แอลพูดนะคะแล้วก็ ลักษณะการเต้นก็คือทุกเพศทุกวัยสามารถที่จะตามทันนะคะที่นี่แล้วก็เป็นกันเองแล้วก็เพื่อนๆร่วมเต้นแอโรบิกก็รู้สึกมีความสุขนะคะ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะส่วนมากก็จะมีน้ำหนักที่ลดลงเรื่อยๆนะคะมีสุขภาพจิตที่ดีแล้วก็ได้เพื่อนนะคะมีมีเพื่อนมีค่ะมี fit and firm ค่ะแล้วก็ขอเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะโดยเฉพาะชาวระนองนะคะเอ่อเรายินดีต้อนรับนะคะตอนนี้เรามีสถานที่ให้ท่านยืนนะคะมาร่วมกันสนุกออกกำลังกายอย่างมีความสุขนะคะแล้วท่านก็จะได้สุขภาพที่ดีกลับไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับแอโรบิกก็เป็นการออกกำลังกายที่แตกต่างไปจากการบริหารร่างกายแบบอื่นๆเพราะเป็นการนำการออกกำลังกายแบบแอโรบิกมาเข้าจังหวะกับเพลง
ครับด้วยเสียงเพลง
นะโดยการนำท่ากายบริหารท่าเต้นรำการฝึกร่างกายแบบโยคะมาผสมผสานกันโดยให้ท่าทางต่างๆเนี่ยเข้ากับจังหวะเพลงซึ่งก็มีผลส่งเสริมระบบการทำงานของหัวใจให้ดีขึ้นสร้างความอดทนความแข็งแรงของหัวใจของปอดแล้วก็ระบบการไหลเวียนของโลหิตนะคะซึ่งผู้ที่ค้นพบการนำเอาวิธีการออกกำลังกายแบบแอโรบิกมาผสมผสานให้เข้ากับเพลงเนี่ยจนกลายเป็นแอโรบิกแดนซ์
ครับ ให้ดีขึ้นร่างกายมีความแข็งแรงอืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลดี
อืม เป็นผลดีทำให้ร่างกายเราได้มีการปรับปรุงพัฒนากล้ามเนื้อแข็งแรงเมื่อเราคากันจะว่าลาก่อนเถิดนะจอมขวัญ
เฮ้ย เต้นอะไรก็ช้าวันนั้นเขาต้องแบบนั้นร็อกอก
เอาเขาบอมเลยเวลาสายยันพี่จำต้องจากไปแล้วอืมนะครับ
ถ้าวอร์ม <laughs> เพราะว่าการวอร์มเนี่ยต้องเริ่มจากการเคลื่อนร่างกายช้าช้าช้าก่อนแล้วก็มาเริ่มเร็วนะคะ
เรื่องชาชาแล้วก็ไปจังว่าเร็วนะครับ เอาก็อย่าลืมไปออกกำลังกายกันที่ชมรมแอโรบิกเทศบาล
up and down
เมืองบางรินกันนะครับมาถึงเรื่องของแม่ค้าลาดสดวุ้ย
ค่ะ ทำไรโวยเรื่องไร
เห็นหน้านายกสมใจครับสมตึงท่านนายกขามานี่ที่ขานายกเออมานี่ที่
มีอะไรมีอะไร
นกขี้ใส่วัว
ขี้ใส่หัวตรงไหน
เนี่ยวัวนี่วัวฉันนี่กำลังนั่งขายของอยู่ดีๆไม่รู้นกมาจากไหนโผล่โผล่โผล่ลงมาสี่ห้าเม็ดนายกขาช่วยที่กาเออนะครับก็ปรากฏว่าเมคาในลาดสดเทศบาล
อืม ค่ะ
นะครับก็พบกับปัญหาในเรื่องของนกพิราบนะครับเป็นปัญหาเรื้อรังมานานสำหรับลาดสดเทศบาลเมืองระนอง
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำงานพุ่มซากอนมสับครูระนองก็มีปัญหา
มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันกับประวัตินกขี้เก็บที่ได้เป็นรอบๆผลสุดท้ายต้องสร้างห้องประชุมปิดเลย
อืม อืมค่ะ
ปิดหมดไม่มีฝ้าเพดานไม่มีอะไรไปต้องอุดรูหมดตึงบางคน
ค่ะ อุดหลุมหมดเลยใช่ไหม
บางคนก็ว่าให้เอาเพ่นสีดีมั่งหรือว่าเอางูปลอมไปแขวนมั่งนกกลัวงู
ค่ะ เอา
เอาหัวไปแขวนมันดุกดิกดุกดิกดุกดิกเราเพ่นสีดีงูแรงก็น่าจะช่วยได้เป็นบางส่วน
ช่วยได้ไหม น่าจะช่วยได้
แต่เคยได้ยินข่าวที่ประกาศทีวีก็มีข่าวว่ารับกำจัดนกพิราบเขาจะมีอุปกรณ์เครื่องไฟฟ้าที่สร้างส่งคลื่นความถี่ไปแต่ว่านี่เป็นการ
อื ม ค่ะ
บนข้อจากแม่ค้าลาดสดเทศบาลเมืองนองก็เทศบาลช่วยแก้ไขปัญหา
ค่ะ
นกพิราบที่ไปทำรังอยู่บนเพดานสร้างรังก็ค่อยออกลูกบนหลังคาบางครั้งบางคราวนะครับผู้มาใช้บริการกำลังเดินจ่ายลาดนกขี้ใส่หัวหรือบางทีกินข้าวมั่งนมจีนมั่งขี้ใส่จานแผลไม่รู้เพิ่งสั่งไปเต็มกินลงเลยแล้วเพราะอย่างนั้นก็วอนเทศบาลมาช่วยแก้ไขกันให้ที่
อืม กำลังกินข้าวบริขี้ใส่จาน นั่นแหละ อืมนะคะซึ่งก็เป็นปัญหาที่เกิดมาตั้งแต่นู้นปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะแม่ค้าตลาดสดเทศบาลเมืองระนองก็สุดทนและนกพิราบทำรังบนหลังคาตลาดสดวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบแล้วก็แก้ไขเป็นการเร่งด่วนเพราะว่าแม่ค้าเกือบ
ครับ
ยี่สิบ คนเป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ
ถูกต้อง
นะที่ตลาดสดเทศบาลเมืองระนองแม่ค้าตลาดสดเทศบาลเมืองระนองก็ได้รองต่อผู้สื่อข่าวระนองแชนแนลนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ร้องไม่ใช่ร้องไห้เขาเรียกว่าร้องเพื่อที่จะให้
ผู้สื่อข่าวช่วยตีกันอ๋อไม่ใช่ปะเนีย อ๋อ เนอะผู้สื่อข่าวกะช่วยตีกับน้องตั้มเมื่อกะช่วยตีช่วยตีบอกนายกตีนกกี้ใจวัว
สับน้องตา น้องตั้มมาตาแดงเลยสงสาร
สงสารเมกา
นะคะซึ่งก็ต้องบอกว่ามีนกพิราบทำรังบนหลังคาตลาดสด
ครับ
เทศบาลเมืองระนองส่งผลให้แม่ค้าเนี่ยไม่สามารถมาค้าขายได้ตามปกติปัญหานี้ก็เกิดขึ้นมานานตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งหลังจากสร้างตลาดสดเทศบาลเมืองระนองเสร็จใหม่ๆโดยพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องซื้อพลาสติกใส่จากร้านขายของชำมาปิดกั้นขี้นกกันเองในขณะนี้ก็ไม่สามารถปิดกั้นได้แล้วเพราะว่านับวันนกพิราบก็มากขึ้นเพราะว่าออกลูกออกหลาน
คลุม ครับ นกหมาขึ้น อ่าบางรายทนเอาไว้ถึงกับขายเพลงไปเลยเสียงเพลง
ยกเลิกเช่าแพงไปแล้วสิบกว่ารายเองวะนะคะ
อืมนะครับแล้วก็บางครั้งบางคราวก็แม่ค้าก็ทนจำยอมอยู่กันตรงนั้นแหละ
อืมค่ะ
นะครับเพราะงั้นก็ขอฝากทางเทศบาลว่าช่วยกันสักที่ช่วยมาดูแลปัญหานี้แล้วก็ช่วยในการแก้ไขทำอย่างไรกันได้ให้ปัญหานกพิราบที่มันขี้ใช้หัวนั้นหมดไปสักที่
อืม ค่ะ น่ะ อืมไปฟังไปฟังแม่ค้า
ครับ
ขายผักร้านสดแล้ววะมันพื้น
ปรุงเรื่องอะไรบ้างครับ
เรื่องนกนั่นแหละเรื่องนกแล้วก็เรื่องความสะอาดก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะห้องน้ำ ห้องน้ำไม่สะอาดจ้ะ
ห้องน้ำเป็นยังไงบ้างมีการจัดเก็บเอ่อในราคาที่เกินอะไรหรือว่ายังไง
ไม่เกินไม่อะไรแต่ว่าไม่ค่อยสะอาดเท่าที่ควรไงแล้วก็มีน้อยด้วยปกติมันจะอยู่ข้างล่างแล้วข้างล่างปิดไงอยู่ข้างบนมีแค่สองห้อง
อยากจะให้เพิ่มห้องน้ำ
จ้ะ จะให้ทำใหม่ก็ได้ให้มันสะอาดอ่ะจ้ะ
ในส่วนของลานจอดรถหรือว่า
ลานจอดรถก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ถ้าลูกค้ามาจะไม่มีที่จอดเลยส่วนมากรถนอกจะมาจอดไง จ้ะ
ส่วนส่วนมากคุณพี่อ้อยใจมาขายในช่วงเวลาเท่าไหร่ครับ
ขึ้นมาข้างบนตีสามจ้ะ ตีสาม
ตีสามตอนแรกอยู่ข้าง
จ้ะ
ข้างนอก
ไม่ได้อยู่ข้างนอกตอนนี้ไม่ได้ทำตลาดใหม่นะพอทำตลาดใหม่ก็อยู่ข้างในตลอด
ครับอยู่ข้างในตลอด
จ้ะ จ้ะ
ก็มาขายตีสาม
จ้ะตีสาม
ขายผักอะไรประมาณนี้ครับ
ผักบ้านผักอะไรแบบนี้ขายทุกอย่างจ้ะ
ค่าเช่านี้เดือนเท่าไหร่ครับ
แผงต่อแผงเดือนละหกร้อย
เดือนละหกร้อยอยู่ได้ไหม
ก็อยู่ได้พอ
อยู่ได้ก็ก็พอประมาณ
พอประมาณแต่ไม่
แล้วก็ปัญหาของอ่าตลาดสดนี้นอกจากปัญหาเรื่องนกแล้วปัญหาห้องน้ำแล้วก็ยังมีปัญหาอะไรบ้างที่อยากจะให้ทางเทศบาลเมืองระนองปรับปรุงครับ
ก็ ทุกอย่างให้เขาทำให้ดีอะ
ครับ
ค่ะ ก็
ทุกอย่าง
ก็ทุกอย่างเลยความสะอาดก็ไม่เท่าที่ควรนะแบบเขาทำแบบว่ามันไม่ค่อยนั่นไง จ้ะ
ครับ
ก็อยากให้แก้ไข เรื่อง เรื่องนี้เรื่องสะอาดกับเรื่องนกเรื่องอะไรแบบเนี้ย
ครับปัญหาที่อยากจะให้เทศบาลช่วยเหลือ
หลังคาค่ะ
เพราะ
เพราะมันสกปรกโสโครกมากขึ้นไปดูหลังคาด้วยมันอยู่กันไม่ได้แล้วนกก็ทำรัง เพราะทุกวันนี้แม่ค้าทำถุงได้ใบละสิบบาทนะ แล้วเวลาทำถุงขึ้นไปใช่ไหมเราก็ต้องจ้างเขาขึ้นไปค่าจ้างเราอีกค่าถุงเราอีก คุณก็ต้องคิดว่าคุณเป็นเทศบาลนะคุณต้องช่วยเรา
ปัญหาปัญหาแบบนี้เกิดมากี่ปีแล้ว
ถูกไหมคะ นานมากนานโขแล้วค่ะ
มันเป็นปัญหาเรื้อรังใช่ไหม
เหลือรังมาก
นอกเหนือจากปัญหาเรื่อง
ถ้าคุณตีฝ้าเหมือนฝ้าเพดานบ้านนะมันไม่ได้มีปัญหาขนาดนี้เลยคุณต้องคิดดูว่าถุงเนี่ยใบละสิบบาทต้องค่าจ้างอีกในค่าแรงอีกแม่ค้าอีกทุกวันนี้แม่ค้าเป็นภูมิแพ้ร้อยละเก้าสิบ
ร้อยละเก้าสิบ
ร้อยละเก้าสิบ
นอกเหนือจากปัญหาเรื่องนกแล้วมีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง
มีปัญหาเรื่องอะไรบ้างไม่ได้มีปัญหาเรื่องอะไรหลังคาอย่างเดียว
ส่วนมากจะเป็นเรื่องหลังคาอย่างเดียวที่ว่าเรื่องขี้นกที่ว่าตกลงมาใส่อาหารที่ว่าขาย
ใช่ใช่ ใช่เลยค่ะใช่
ที่จำหน่าย อยากจะให้ทางเทศบาลช่วย
เพราะว่าถ้าคุณจะแก้ปัญหาคุณต้องเริ่มตั้งแต่ปีแรกที่คุณสร้างเทศบาลแต่คุณจะมาแก้ปัญหาปลายเหตุนี่มันไม่ใช่แล้ว
ว่ามีร้านอะไรอยู่ข้างล่าง
คุณ ใช่คุณต้องแก้ตั้งแต่ต้นเหตุถูกไหมคะแล้วเหมือนห้องน้ำเทศบาลกรุณามาทำด้วยเพราะว่าเข้าห้องน้ำลำบากมากก็ต้องเดินเข้าไปฝั่งนู้น
ห้องน้ำปัจจุบันนี้มีกี่กี่กี่ห้อง
กี่ห้อง ข้างล่างมีประมาณสิบห้องแต่เข้าไม่ได้ เพราะว่าทุกวันนี้มันยุบใช่ไหมคะแล้วต้องไปเข้าห้องน้ำฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งแล้วเดินไกลมาก คุณเทศบาลคุณต้องช่วยเรา แม่ค้าในตลาดมันลำบาก
นะครับและในส่วนสำคัญก็คืออย่างที่บอกว่า ฝ้าหลังคาจะต้องทำ นะฮะเพราะว่าขี้นกเนี่ยตอนนี้มันเยอะเหลือเกินนะฮะและทำฝ้าปิดอย่างเงี้ยก็เป็นแหล่งสะสมของ ขี้นกนะฮะเมื่อนกขี้มาเนี่ยมันก็จะสะสมไปเยอะๆนะฮะเยอะเสร็จแล้วก็เป็นอันตรายสุขภาพ นะครับจะต้องเอาออกแล้วก็ทำฝ้าใหม่คือถ้านกเกาะตรงไหนก็ทำไม่ให้เกาะตรงนั้นนะครับนะฮะเมื่อนกมันมีที่เกาะเขาก็จะไม่มา สงสัยจะต้องเอาไอ้รางระบายน้ำออกมาไม่รู้นะฮะไอ้ท่อน้ำเนี่ย ดูแล้วปัญหาสำคัญคือเรื่องนกอันดับแรกเลยนะครับแล้วก็ขอเรียนประชาสัมพันธ์นะฮะว่ายังมีแผงว่างให้ท่านมาจับจอง ขายของกันอีกนะฮะยังมีแผงว่างอยู่นะฮะราคาก็ไม่แพงนะครับเชื้อเชิญนะครับและในส่วนข้างล่างเนี่ยเราก็ไม่ให้ขายตามฟุตบาทแล้ว นะครับรอบตลาดนี่ก็จะ อนุโลมให้วันที่วันเดียวก่อนนะครับ วันธรรมดาก็ไม่ให้ขายถ้าอยากจะขายข้างบนมีแผงว่างนะครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับ พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะฮะก็ต้องช่วยกันนะครับ เพื่อตลาดสดของเรานะฮะที่ทำมาหากินของเราทุกคนนะฮะขอบพระคุณครับ
นั่นคือความเดือดร้อนของแม่ค้าที่ก็พบกับปัญหาเรื่องของนกพิราบนะครับก็หวังว่าทางเทศบาลเมืองระนองโดยท่านนายกสมชายข้ามสมุทรก็คงแค่แนวทางในการแก้ไขปัญหากับพี่น้องชาวลาดสดเทศบาลเมืองระนองครับพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันในช่วงต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า